ถ่ายทางตรงนี้ด้วย เออ โอเค
ตังเดี๋ยวหล่นลูกไปเดี๋ยวมามาพวกเราไปดูปลา
ไปไปดูปลาไป ไปดูปลาตัวใหญ่
นะครับ เชิญชวนนะครับเชิญชวนทุกทุกท่านนะครับ เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับเข้ามาในกองอำนวยการถวายดอกไม้ธูปเทียนทองของพวกเราก่อนนะครับและแต่กำลังศรัท ดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วแต่กำลังศรัทธานะและท่านใดที่ยังไม่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ ช่อฟ้าที่จะไปประดับประดา นะครับศาลาการประเรียนของวัด นำขึ้นไปนะครับเพื่อว่าให้พระภิกษุสงฆ์ของวัดนางสาวจะเข้าร่วมพิธีสวดมนต์ความเป็นกุศล การต่างๆนั่นนะครับ ที่เป็นประธาน พบเห็นนะครับกุญแจรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับ โดยมีผู้ที่ทำตก รถนะครับ ถ้าท่านอยากได้บุญได้กุศลท่านก็นำมาส่งคืนนะครับและท่านจะได้รับ อานิสงส์ผลบุญที่
ไม่ มีเข้าไม่ได้ เห็นที่เขาทักทายเบิ่งบ่ ผมวันให้เลย